สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco channel ครับ พอดีกลับมาบ้านต่างจังหวัดครับ ก็เลยติดตัว กล้องวงจรปิดมาเพิ่มที่บ้านนะครับ พอดีพี่สาวให้ซื้อมาเพิ่มนะครับ จะมาติดเพิ่มจากก่อนหน้านี้ที่เคย ซื้อกล้องวงจรปิดพร้อมกับตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ เอามาใช้ที่บ้าน แล้วพอดีได้จังหวะว่ามันมีรุ่นใหม่ออกมานะครับ ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกนะครับ ก็เลย <coughs> อยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย นะครับ จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องกันนะครับ แล้วลองมาต่อดูที่ว่าไอตัวรุ่นใหม่ตัวเนี้ยมันดีกว่าตัวเก่ายังไงนะครับ และการใช้งานมันยุ่งยากกว่าหรือเปล่านะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นตัว yoosee 3นะ จะเป็น yoosee 365นะครับ yoosee 365 ซึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะดีกว่าตัวเก่ายังไงนะครับ ตัวเก่าจะเป็นตัว3ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ รองรับตัว Wi-Fi อยู่ที่ 2.4 นะครับ แต่ว่า ตัวใหม่เนี้ย <coughs> จะรองรับ Wi-Fi อยู่ที่ 5G นะครับ แล้วก็กล้องรู้สึกจะ 5 ล้านพิกเซลนะครับผมคำว่า 5G ตัวนี้ไม่ใช่ว่าใช้กับโทรศัพท์ที่เป็นตัว ใส่ซิม 5G อะไรพวกนั้นไม่ใช่นะครับ คนละตัวกัน 5G ตัวนี้คือสัญญาณ Wi-Fi นะครับเราเตอร์ที่บ้านเราอะครับตัวโมเด็มเราเตอร์ที่บ้านเราอะปกติจะปล่อยสัญญาณออกมา คลื่นเดียวนะครับ ถ้าเป็นตัวเราเตอร์รุ่นก่อนก็คือ 2.4 จิกนะครับ แต่ถ้าเป็นเราเตอร์รุ่นใหม่ๆ จะเป็น 2.4 แล้วก็เป็น 5 จิกด้วยนะครับ แต่ว่าตัวที่ผม ซื้อมาใช้ที่บ้านนะครับเราเตอร์ของ TP-Link ที่ผมซื้อมาใช้ที่บ้านเมื่อปีที่แล้วนะมันจะเป็นตัว 2.4 เท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ใช้ที่ 2.4 ได้ บ้านใครมี 5 จิกก็เวลาเลือกให้มันจับสัญญาณก็เลือกจับที่ตัว 5 จิกกันนะครับ สัญญาณมันจะแรงดีนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันว่าตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างแล้วมันใช้งานยังไงนะครับ นี่นะครับเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้ผมสั่งตัว Memory Card มาใส่ไว้ด้วยนะครับ เป็นตัว 32 กิกนะสั่งพร้อมกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวออกมา ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์แหละนะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องมัน แล้วก็จะเป็นตัว น็อตกับพุกนะครับ เอาไว้ยึดนะครับ ตัวนี้โอเคเลื่อนลงไป ตัวกล้องมาจากอย่างนี้นะครับ ตัว Memory Card นะครับ เวลาใส่นะครับใต้ตัวกล้องมันอะมันจะมี Memory อยู่นะครับ เราแกะนี้ได้เลยนะครับ แกะตรงนี้ นี่นะครับ มันจะมีช่องใส่อยู่ นะครับเวลาใส่เราใส่อย่างนี้ดูสังเกตนะครับเห็นไหมครับมันจะมีตัวเป็นรูปไอตัว Memory Card อยู่ว่าเวลาใส่เราต้องใส่ยังไงนะครับเลื่อนมาอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ลองใส่ดูนะครับเวลาใส่อย่าใส่แรงๆนะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านเวลาใส่แล้วกดแรงๆอ่ะซึ่งถ้าเราใส่ผิดด้านแล้วกดแรงๆเนี่ยบางทีมันก็เข้านะแต่มันเข้าแล้วมันติดเลยเอาออกไม่ได้นะครับต้องงัด แล้วพองัดความเสียหายก็จะเกิดประกันก็จะหมดนะครับ เวลาใส่นี่เลยลองใส่ก่อนเลยครับใส่เข้าไป นี่นะครับใส่เข้าไปแล้วลองกดไปดู มันจะเป็นเหมือนกับสปริงอะนะครับถ้าเป็นสปริงกดเข้าไปอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเรากลับอีกด้านหนึ่งทดลองดูนะครับเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เห็นไหมครับมันจะเอียงๆ ไม่ใส่ไม่ได้ก็อย่าฝืนใส่นะครับให้กลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปนี่นะครับใส่เข้าไปแล้วกดเข้าไปมันก็จะดังกิ๊กเลย นี่นะครับทำไปแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าสังเกตดีมันจะมีเป็นปุ่ม รีเซ็ตนะครับเวลาเครื่องมีปัญหาเวลาตัวกล้องมีปัญหากดรีเซ็ตตรงนี้ได้ โอเคนี้เราปิดไปก่อน นะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ อะแดปเตอร์มัน เริ่มแรกเลยนะถ้าใครได้กล้องมาปั๊บเนี่ยผมแนะนำให้กดรีเซ็ตก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อปลั๊กกันก่อนเลยครับ โอเคครับอันนี้เสียบเสร็จแล้วครับผมโอเคนะครับเปิดเลย พอเปิดแล้วก็รอให้กล้องมันรีเซ็ตแป๊บหนึ่งนะครับมันจะหมุนมันจะปรับอะไรสักแป๊บหนึ่งรอมาสักครู่หนึ่งนะครับ
Please configure camera by AP hotspot or scanning code.
โอเคนะครับถ้ามีเทเบิลอย่างนี้คือกล้องพร้อมหมดแล้วนะครับถ้าเราได้กล้องมาถ้ามันพร้อมอย่างนี้แล้วนะครับให้เรารีเซ็ตก่อนครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับอยู่นี้นะครับเห็นไหมเราหาได้แหลมๆครับไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ แหลมๆแล้วก็กดตรงนี้นะครับกดปุ่มรีเซ็ตจนกระทั่งได้ยินเครื่องมันบอกว่า reset success นะครับเราถึงจะปล่อยแล้วปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ให้มันรีเซ็ตเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับกดเลย
Reset success.
โอเคนะครับแล้วก็ปล่อยเลย แล้วก็ปิดฝามาเลย แล้วก็รออีกแป๊บนึงครับ
Please configure camera by AP hotspot or scanning code.
โอเคนะครับทีนี้ มาที่ตัวเครื่องของเราเลยนะครับ ไปที่ Play Store ครับ เดี๋ยวอันดับแรกเริ่มแรกนะครับให้เราจับสัญญาณ Wi-Fi ของ ที่ตัวที่เราต้องการจะใช้นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านนะครับผมต้องการจะใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ Wi-Fi ที่บ้านผมจะชื่อว่า นี่ครับเห็นไหมครับจะชื่อตัวนี้นะครับซึ่งผมจับไว้แล้วนะครับผมจับไว้แล้วใส่ password ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจับไว้เรียบร้อยทีนี้ผมมาที่ Play Store ครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็พิมพ์เลย แอปที่ใช้กับกล้องตัวนี้จะชื่อว่า yoosee365plus นะครับพิมพ์ไปเลย นะขึ้น yoosee นะครับแตะ yoosee เลย เนี่ยพอเราแตะเข้ามามันขึ้นว่าติดตั้งก็ติดตั้งเลยครับ โอเคนี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ชื่อแอปมันอ่ะมันจะไม่ได้เขียนว่า UC 365มันเขียนว่า YCC 365นะครับแต่ว่าจำรูปไอคอนมันก็ได้นี่ นะครับจำไอคอนนี้มันก็ได้ โอเคพอติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดเลยครับ พอกดเปิดเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับให้เราเลื่อนไปเลยครับมันจะเป็นการ แนะนำแอปเฉยๆแล้วก็ มาคลิกตรงคำว่าป้อนครับ นี่คำเตือนนะครับคำเตือนยินดีต้อนรับสู่การใช้แอปของเรานะครับตกลงครับ โอเคครับในหน้าตัวนี้นะครับ ให้เราลงทะเบียนไปก่อนเลยนะครับใครจะลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือก็ได้ลงทะเบียนด้วยเมลก็ได้นะครับผมลงทะเบียนด้วยเมลเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะกรอกอีเมลกับรหัสผ่านเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบเลยครับ เนี่ยพอกดเข้ามามันจะขึ้นหน้าตัวนี้นะครับอันนี้กดออกไปก่อนเลยครับข่าวตัวนี้โอเคนะครับมันก็จะมาในหน้าตัวนี้นะครับให้เรากดนี่ครับเพิ่มอุปกรณ์เพื่อเริ่มใช้ชีวิตแบบ smart นะครับแตะที่เครื่องหมายบวกเลยครับ โอเคนะครับเสร็จแล้ว มาตรงกล้อง smart ครับ แล้วก็มาตรงหัวข้อแรกสแกนโค้ดเพื่อเพิ่มนะครับแตะเข้าไปเลย โอเคมันบอกให้ต่อให้เรียบร้อย นะครับต่อกล้องให้เรียบร้อยแล้วก็ ติ๊กตรงข้างล่างนี่อุปกรณ์เปิดอยู่นะครับติ๊กอุปกรณ์เปิดอยู่แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ แตะเข้าไปเลย yoosee เข้าถึงตำแหน่งคุณขณะใช้แอป ครับโอเคตรงนี้นะครับมันให้เราใส่ตัวWi-Fi นะครับชื่อ Wi-Fi ของเราที่เราต้องการจะให้ตัวกล้องอ่ะมันไปลิงก์ด้วยนะครับอันนี้ให้ใส่ชื่อเลยเสร็จแล้วใส่รหัส Wi-Fi ด้วยครับ นะครับใส่รหัสเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเลยครับ มันก็บอกให้เราเลื่อนโทรศัพท์เห็นไหมครับเลื่อนโทรศัพท์ไปที่ตรงตัวกล้องอ่ะให้มันได้ระยะ 10-15 เซน10 15-20 เซนนะครับให้ตัวกล้องมันสแกนเองนะครับโอเคพอสแกนเสร็จมันก็ถามว่าคุณได้ยินเสียงหรือว่าไฟสถานะกระพริบหรือเปล่าแล้วเราค่อยมาแตะกันนะครับเดี๋ยวผมสแกนมันก่อน เห็นไหมครับได้ยินเสียงแล้วพอได้ยินเสียงเราแตะตรงนี้เลยครับ เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นนะครับรอมาสักครู่หนึ่ง
Internet connected. Welcome to use Cloud Camera.
นี่นะครับพอมัน connect เสร็จมันบอกว่า connect เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่า connect เสร็จแล้วก็มันจะให้เราใส่ชื่อของกล้องตัวนี้นะครับว่าจะให้เป็นชื่ออะไรนะครับจะเลือกเป็นร้านขายของห้องนอนห้องรับแขกหน้าประตูห้องประชุมออฟฟิศนะครับผมเลือกตั้งใจจะเอาตัวนี้มาติดตรงหน้าบ้านนะครับผมจะเลือกตรง พิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับว่าหน้าบ้านนะครับนี่นะครับผมพิมพ์ไว้เลยว่าหน้าบ้านติ๊กตรงเริ่มลองใช้งานครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นได้ถ้ามันขึ้นหน้านี้ลองแตะครับได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นแล้วนะครับ เราสามารถ เลื่อนมันได้ด้านล่างครับ เห็นว่าด้านล่างเนี้ย gimbal ตรงนี้ติ๊กเข้าไป แต่เป็นการปรับตัวกล้องว่าต้องการมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาบนล่างนะครับ ใครลองเล่นดูนะครับ ติดปัญหาอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะได้ทดลองให้ ช่วงนี้ผมลงมาอยู่บ้าน 3-4 วันนะครับ ก็จะมาลองด้วยเลย แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถรีโมทมาจากที่อื่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะกล้องตัวนี้เป็นกล้อง สามารถดูที่ไหนก็ได้นะครับ เป็นกล้องอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกดรูปกระดิ่งนะครับ มีคลิปใหม่ๆจะมาลงให้เพื่อนๆได้ รู้ไปด้วยกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ